สวัสดีค่ะ วันนี้มูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรีจะมาสอนการทำดอกไม้จันทน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเป็นดอกไม้จันทน์ในรูปแบบของดอกกุหลาบ ซึ่งทำมาจากกระดาษอัดสำเร็จรูปนะคะ เป็น เป็นกระดาษที่มีจำหน่ายแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ วันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่รัตนาศิริวัฒน์โยธินอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
เห็นอยู่บนนี้นะคะ จะมีกระดาษใช่ไหมคะ
มีไม้ค่ะ
มีไม้
ไม้ เอ่อ ไม้ ไม้ลูกชิ้นนะคะ ขนาดสี่นิ้ว
ค่ะ โอเคเลยค่ะ
เราก็จิ้มกาวก่อนนะคะ
แล้วนี่อุปกรณ์สำคัญสำคัญก็จะมีกาว
ค่ะ
มีกระดาษย่นเท่านี้เองนะคะเอาล่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาเริ่มกันเลยค่ะ
นี้เราจะทำ เอ่อ ไส้ในก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็จะพับ เนี่ยค่ะ
ดอกหนึ่งมีห้ากลีบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันในสุดเนี่ยเราจะม้วน
ค่ะ อันในสุดเราจะม้วนเป็น
เป็นเป็นเป็นเกสรเอ้ย
เป็นตุ้มค่ะ เป็นเกสร
เป็น เป็นกลีบในสุด โอเคค่ะ
ค่ะ ในสุดค่ะ
แล้วใช้
แล้วเราก็ใช้ด้ายมัด อันนี้จะต้องใช้ด้ายมัดค่ะ
อื มใช้ด้ายมัดด้วย
อ่า แล้วกลีบต่อไปนะคะ เราก็จะมีการ
ค่ะ
เอ่อ ดัดมันเล็กน้อย
ค่ะ
ดัดกลีบมันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็
แล้วด้านล่างเราขยุมเข้ามา
ถ้าด้านล่างเราก็
อืม
ทำให้เป็นปุ้งอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
พัน
พันสักสองรอบ แล้วก็
พันแล้วก็รัด
รัดไว้ค่ะ
ต้องใส่กาวช่วยไหมคะ
ไม่ ไม่ต้องช่วยแล้วค่ะ
ไม่ต้องค่ะ
อันนี้จะใช้ด้ายมัด
อ๋ออันนี้ถ้าเดิมมันจะเป็นอย่างนี้
อ่ากลีบ ค่ะ
แล้วเรารัดเข้ามาแบบนี้
อ่าแล้วกลีบต่อไปเราก็จะสับหว่างเล็กน้อย
สับหว่างนะคะ
ค่ะ แล้วก็มัด
มัดให้แน่นเช่นกัน
ค่ะ
ใช้กลีบสับหว่าง
ค่ะ ส่วนส่วนที่เหลือเดี๋ยวประเดี๋ยวเราจะมาแต่งใช้เสร็จ
โอเคค่ะ อ่า นี่ช่วยค่ะช่วยค่ะ เอาที่นี่ของดิฉันเลย เห็นไหมคะ เนี่ยเดิมทีเขาก็จะเป็นแบบนี้แล้วเราก็รวบมา
ค่ะ
มันจะมีอัดสำเร็จขายนะคะ ตาม
ค่ะ
เอ่อ ถ้าอยู่กรุงเทพก็สำเพ็งนะ
สำเพ็งค่ะ
แล้วก็ตามร้านเครื่องเขียนก็มีนะคะ
ค่ะ
จะสามารถหาซื้อได้
นี่ค่ะ แล้วก็ อันนี้ได้สี่กลีบแล้ว
อ่า ได้สี่กลีบค่ะเหลือกลีบสุดท้ายค่ะ
อ่า กลีบ
กลีบที่ห้า
กลีบที่ห้าเราก็จะลงที่ตรงนี้
ทุกกลีบเราจะลงสับหว่าง
ค่ะ ส่วนเรื่องจัดแต่งกลีบยังไงเดี๋ยวเข้าเสร็จแล้วเรามาจัดแต่งมันได้ค่ะ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะ ก็จะเป็น
โอเคค่ะ ฉะนั้นเนี่ย
จะเป็นกุหลาบแล้ว
เราได้แล้วขอโทษค่ะ นี่นะคะ เบื้องต้นจะเป็นแบบนี้ เราก็จะต้องตกแต่งด้วยสวยด้วย ฟลอรัลเทป
ค่ะ
ฟลอรัลเทปทุกครั้งเราต้องยืด
พอแล้วเทปคือพัน ค่ะยืดค่ะ
อืม
แล้วก็เอาจดไปที่โคนเลย ติดที่โคนนะคะ คือปิด ปิดด้ายที่เราทำไว้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็ลงมาสักประมาณสักนิ้วกว่า
ขอโทษนะคะ บางคนอาจจะพันไม่เป็น เราอย่างนี้ใช่ไหมคะ เอียงใช่ไหมนิดหน่อย
ๆเอียงค่ะเอียงค่ะ
แล้วก็ค่อยๆดึงไปด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลูดใช่ไหมคะ
ค่ะ พอดีทำเร็วไป
อ่าเพราะเห็นบางท่านเนี่ยจะทำไม่เป็นแล้วไม่ยอมดึง แล้วมันก็จะหลุดใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วมันเปลืองด้วย
เอาละค่ะพอแล้วยังคะ
ได้แล้วค่ะ
เอาละสุดท้ายค่ะ เราติดด้วยธูปเทียนแล้วก็
เอาธูปเทียนใส่แล้วเราก็พัน
อ่านี่ก็คือก็คือกิ่งก้านของไม้จันทน์นะคะ
ให้แน่นๆหนาพันสักสองรอบ ค่ะ แล้วก็พันเลื่อยลงมาสักนิดนึง
พัน อ๋อค่ะ
เนี่ยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ไม่ยากเลย เห็นไหมคะ เราทำอันเนี้ย แล้วเราจำหน่ายดอกเราประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้ตกดอกหนึ่งประมาณสามบาท
สามบาทนะคะ
ค่ะ
สามบาท สี่บาท อยู่ที่จำนวนซื้อจำนวนขายกันนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเราจะเพิ่มมูลค่าคือถ้า
ค่ะ
ไปเข้าช่อเป็นพวงหรีดแล้วอะเราขายได้
อ๋อ เราเอาไปทำเป็นพวงหรีดด้วย
พันห้าค่ะ
เห็นไหมคะว่าการทำดอกไม้จันทน์เนี่ย นอกจากจะเป็นดอกเดี่ยวๆ เรายังสามารถเอาไปทำเป็นพวงหรีดได้อีกนะคะ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณขอขอบคุณพี่รัตนาศิริวัฒน์โยธินนะคะ
เอาไปเข้าช่อเป็นพวงหรีด
ที่ได้มาช่วยเราอีกครั้งหนึ่งในการเผยแพร่ความรู้ให้กับ
อ๋อด้วยความยินดี
มูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรีค่ะ มูลนิธิมีกิจกรรมดีๆ มีวิชาชีพดีๆ ให้ทุกท่านได้ติดตามทาง YouTube แล้วก็ทางเพจของมูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรีนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ